สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ คลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำรถก่อสร้างนะ สไตล์บิ๊กฟุตครับ ใช้ชื่อว่า บิ๊กฟุต ไฟท์เตอร์ ทรัค นะ ตามชื่อเลยครับ เป็นทั้งรถก่อสร้างแล้วก็รถบิ๊กฟุตไปในตัวนะ มากล่องใหญ่เลยชุดนี้ แยกขายได้นะ แต่ผมซื้อมาเป็นกล่องนะครับ มีอยู่มาให้ทั้งหมด 4 แบบนะ แบบละ 3 คันด้วยกัน สีเหลืองนี้ก็เป็นรถโม่ สีเขียวนี่ก็จะเป็นรถเคน สีส้มนี้ก็จะเป็นรถแมคโคร สุดท้ายนี้ก็จะเป็นรถดัมสีฟ้า มีสติกเกอร์แปะด้วยนะครับ ก็เวลาเอาไปขายนะ มาดูทีละแบบกันดีกว่า เอารถแมคโครก่อนละกัน ครับ ชุดนี้ก็กดได้นะ กดแล้วก็วิ่งนะครับ เป็นลานที่วิ่งได้ทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะ ครับ คือผมก็ไม่แน่ใจว่ามันเด้งขึ้นมาได้ยังไงนะก็ขยับได้นะ แต่ชุดนี้หมุนไม่ได้อ่ะ โอ้ ตัวนี้แรงดี อ้าว ทำไมมันไม่ดีดขึ้นอ่ะ หรือว่ามันกดลงได้อย่างเดียว อ้าว กดลงได้อย่างเดียว หรือว่ามันไม่ดีดขึ้น หรือว่าผมทำไม่เป็น คือล้อเป็นพลาสติกนะครับ คือชุดนี้มันก็เลยไม่ค่อยเปื้อนเท่าไหร่นะ ยกได้นะครับ คือตรงกระบะด้านหลังนี่ยกได้นะ อันนี้ไง มันดีดขึ้นมาได้ มันดีดขึ้นมาเองทั้งๆที่ผมไม่ได้ทำอะไรนะ อ้าว ตรงนี้แน่นแล้ว อ้าว แล้วมันจะขึ้นยังไงเนี่ย อ้าว ทำขึ้นไม่เป็น ผ่านไป มาดูแบบที่3กันบ้าง อันนี้ก็รถเครนนะ เหมือนกันนะครับ หมุนไม่ได้นะ แต่ยังยกขยับได้อยู่ วิ่งถอยหลังได้นะ แต่อาจจะยากสักนิดนึง มันไม่ลื่นเหมือนวิ่งด้านหน้าเลย วิ่งด้านหลังเอื่อยมาก แต่วิ่งด้านหน้านี่เร็วนะ คันสุดท้ายแล้ว ของสีเขียว นี่ไง มันดีดโอ้ออกได้ ต้อง ดึงแรงๆหน่อยนะครับมันถึงจะออกนะ มาถึงแบบสุดท้ายแล้วก็คือรถโม่ผสมปูน หมุนไม่ได้นะครับนี่ไงยึดติดเลยนะ วิ่งด้านหน้านี่ลื่นดีนะแต่วิ่งด้านหลังนี่เอื่อยมาก นี่ไง คือเวลาเรากดมันก็จะยุบตัวลงนะแต่ถ้าเราอยากจะดึงให้มันสูงขึ้นเราก็ต้องดึงเองนะ ครับนี่ไง ดึงออกมาเองนะ คันสุดท้ายแล้ว ครับ ก็ลองไปหาเดินดูตามร้านค้าทั่วไปนะครับหรือตามตลาดนัดนะทุกอย่าง20 บาทชุดนี้ มีมาให้อยู่ทั้งหมด4แบบด้วยกันครับ ถ้าเห็นหน้าปกอย่างนี้เราก็ใช่เลยนะ ครับ บิ๊กฟุต ไฟเตอร์ ทรัค คลิปหน้าก็ กลับมาพบกันใหม่อีกนะครับ